ดูนกกระยางคอยาว กำลังหาปลา
เราไม่เห็นอีกตัวหนึ่ง
ไหนไหนชี้ดิ
โอ้นั่น
นี่ นี่ นี่นกกระยางคอยาวนี่ ไหนไหนชี้ให้เดินตัวที่นี่ เนี่ยเขากำลังเฝ้า
นั่นนั่น พ่อรอปลา
เฝ้ารอปลา ในสระบัว
เดี๋ยวก็มีอีกตัวเนี่ยแหละ
อืม นี่ กลางบ่อก็มีปลานู่นน่ะ ปลา
ใช่
เห็นไหม เนี่ยเป็นวงวงอยู่น่ะลูก เห็นไหม
ใช่
อยู่ตรงนี้อีกวงหนึ่งเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ใช่
ไหนล่ะ
อยากตกปลาจังเลย
ไปยังอ่ะ ไปยังอ่ะ นกกระยางนี่ เสียงปลาบ้วน
อยากตกปลาจังเลย
อยากจกปลาจุงเลยอีก เขาไม่ให้ตกอ่ะ เขาห้ามจับสัตว์น้ำ เขาห้ามตกปลา ห้ามจับปลาน่ะ หนองบัวรีสอร์ท เขาทำ
แล้วได้ให้อาหารปลาได้ไหม
ให้ ให้ได้มั่ง แต่เราไม่ได้ซื้ออาหารมาให้ปลา อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่รีสอร์ทเขาด้านหลังติดหนองบัวเลย สมกับชื่อหนองบัวรีสอร์ทเลยนะ นี่ห้องพักเราสี สีฟ้า สีสวยเลยอะ นี่ อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย อยุธยาเนาะ อำเภอผักไห่ ผักไห่ ผักไห่ อยุธยา อยู่ที่ หนองบัวรีสอร์ท เมื่อคืนก็นอนหลับดีนะ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนจาก แผ่นดินไหวไม่มี โอ้แต่ดอกบัวสวยสวยเนี่ย นู่นสีสวยมากดอกบัว ดอกบัวหลวงนะคะเนี่ย เอ๊ะนกตัวนี้ยังอยู่ นี่นกกระยางคอยาวยังอยู่ นี่นกกระยางคอยาวยังอยู่
เฮ้ยมีกล้องด้วย